สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาอยู่ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์จ้ามื้อนี้มาพามาเบิงรถสามสิบหกเนาะค่ะเอาใจคนรักสามหกนะคะผู้ใดมักรถรุ่นนี้จ้าเข้ามาเบิ่งได้เลยตอนนี้มีอยู่สามรายการเด้อค่ะเด้อที่เห็นอยู่นี่สิเป็นสองอีกรายการหนึ่งเพิ่นอยู่อีกมุมหนึ่งเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาเบิ่งไปทีละคันเนาะ คันแรกค่ะเป็น แอล สามหกจ้าปี ปีห้าห้านะคะลูกค้าปีห้าห้าหรือว่าปีห้าหกนี่แหละหนูก็จื่อบ่ได้ปานใดต้องเบิ่งหน้าเล่มเนาะค่ะแต่ว่ารถปีนี้ช่วงนี้มันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะสภาพตัวรถจากที่เบิ่งเนาะค่ะก็คือเดิมๆสวยๆเลย ยางหน้าก็งามค่ะยางหลังก็งามใช้งานได้อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ค่ะหลังคาก็บ่แตกหักพี่น้องเป็นรถปีห้าห้าเอกสารเล่มทะเบียนก็ครบค่ะพร้อมชุดโอนเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมพี่น้องค่ะเล็บใบมีดจ้าเหลือหลายบักคักเลย สภาพโดยรวมก็คือดีค่ะคันนี้ขายตามสภาพอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น บาทถ้าลูกค้าสะดวกเก็บงาน อ่าเปลี่ยนยางหลังให้ใหม่จ้าคันนี้สิตกไป สามแสนหนึ่งหมื่น บาทมีรับประกันหลังการขายดูแลให้เนาะค่ะรถทุกคันค่ะมีใบมีดแล้วก็มีผานให้เนาะค่ะเนาะมีใบมีดแล้วก็มีผานให้เบิ่งช่วงหลังพี่น้องช่วงหลังรถคันนี้งามแฮงค่ะบ่มีรั่วซึมเด้อจ้าเด้อรอยมาร์กอยู่ครบนะคะพี่น้องค่ะรถปีห้าห้าถือว่าเจ้าของเก่ารักษามาดี ผู้ใดสนใจคันนี้ใช้งานได้ปกติจ้า บ่มีรั่วบ่มีซึมนะคะซีลล้อซีลหยังบ่มีซึมจ้า สองแสนแปดหมื่น บาทจ้าคันนี้ คันถัดมาจ้าสามหกคือกันพี่น้องคันนี้น่าสิเป็นปี อ่าห้าห้าคือกัน เป็นรถปีห้าห้าคือกันค่ะ คันนี้ยางหน้าก็งามค่ะยางหลังก็งามรถทุกคันยางหน้ายางหลังงามพี่น้องเบิ่งง่ายๆค่ะคันนี้ราคาตามสภาพอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทจ้า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทคันนี้เป็นรถบ้านเนาะค่ะเพิ่นมาตีเทิร์น เล็บใบมีดเหลือหลายแฮงค่ะพี่น้อง เล็บใบมีดเหลือเยอะมากนะคะ ปีห้าห้าคือกันค่ะพี่น้องค่ะถ้าจื่อบ่ผิดเนาะก็อยู่ในช่วงปีห้าห้าห้าหกเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจคันนี้เลขไมล์เราอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทจ้า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทงามๆใช้งานได้ปกติเด้อจ้า รถสุคันใช้งานได้ปกติมาพร้อมกับผานหาพี่น้องค่ะผานหาเลาก็ใบเต็มดีดีค่ะ ถือว่าเราใช้งานโดยทะนุถนอมนะคะสภาพด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วอุจจาระบีมาอย่างดีเด้อค่ะบ่แม่นรั่วซึมเด้อ อาจาระบีมาอย่างดีค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะฐานเดิมมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะถ้าราคาตรวจเช็คอยู่ที่ สามแสน บาทถ้วนคันนี้อยู่ที่ สามแสน บาทถ้วนนะคะ เอกสารหน้าเล่มจ้าครบทุกคันเนาะค่ะเนาะอ่ะผ่านไปแล้วสองคันค่ะผู้ใดมักคันที่หนึ่งหรือคันที่สองหรือคันที่สามอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคันที่สามกันก่อนจ้า เฮามาเบิ่งคันที่สามค่ะพี่น้องคะคันนี้ก็เป็นรถสภาพเดิมๆคือกันจ้าแต่ว่าสีนางสีออหลอกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะถ้าขายตามสภาพจ้าคันนี้อยู่สองแสนหกราคาย่อมเยาจ้าเล็บใบมีดก็สิงามๆแบบนี้ซุคันเลยพี่น้องยางก็ใช้งานได้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์จ้า คันนี้สองแสนหกหมื่นบาทเนาะค่ะราคาย่อมเยาหรือว่าถือกว่าหมู่ก็ได้เป็นคันที่สามเนาะค่ะถ้าราคาตรวจเช็คเก็บงานเนาะคันนี้สิอยู่สองแสนเก้าจ้าสองแสนเก้าหมื่นบาทจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจเนาะค่ะคันนี้ก็อยู่ประมาณปี ห้าห้าห้าสี่เนาะ ประมาณนี้จ้า เบิ่งสภาพด้านหลังก่อน สภาพด้านหลังจ้าประมาณนี้เลยเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจเป็นราคาตรวจเช็คอยู่ที่สองแสนเก้าจ้าฐานเดิมมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ ผู้ใดสนใจจ้าราคานี้เฮาก็ตรวจเช็คให้สองแสนเก้าหมื่นบาทจ้าตรวจเช็คให้พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นใบดันพานหลัง สนใจคันใดจ้าคันที่หนึ่งหรือว่าคันที่สองคันที่สามเฮาก็มีบริการขนส่งให้ทั่วประเทศคือกันเนาะขนส่งให้ทั่วประเทศจ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาเนเน่ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด แปด แปดเนาะค่ะหรือว่าพิกัดร้านที่เฮาอยากมาเบิ่งตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะร้านเปิดซุมื้อบ่มีวันหยุด อย่าลืมโทรหาเนเน่ได้เลยค่ะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านจ้า